สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับหน่วยล่างห้าสูตรของเรานะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาก็โอ้หลุดไปสองสูตรนะท่านผู้ชม นะมาเจ็ดทั้งสองสูตรแล้วก็หลุดสองสูตรผมก็เลยถอดอีกสูตรหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเพิ่มอีกสูตรเก่าเหมือนกันแต่เพิ่มมาให้อีกหนึ่งสูตรท่านผู้ชมแต่ก็เป็นสูตรที่หลุดนะท่านผู้ชมหลุดแล้วผมเชื่อว่าไม่หลุดซ้ำสองสูตรนะก็ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เรามาดูดับหน่วยล่าง กันก่อนนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมานี่หลุด ไปสองสูตรท่านผู้ชมหลุดไปสูตรสี่กับสูตรห้าท่านผู้ชม ก็คือ ดับเจ็ดนะท่านผู้ชมหน่วยล่างมาเจ็ดก็หลุด ผมก็เลยเปลี่ยน สูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งซึ่งก็ดับ ผิดเหมือนกันท่านผู้ชมผิดดับเจ็ดหน่วยเหมือนกัน มาแทนอีกสูตรหนึ่งนะท่านผู้ชมนะซึ่งสูตรนั้นนี่ดับ ดับเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะสูตรที่ผมเปลี่ยนให้นะครับผมไม่เอามาเพราะผมไม่มั่นใจ ว่า จะเอาอยู่ไหมผมก็เลยเปลี่ยนสูตรที่มั่นใจว่าทั้งห้าสูตรที่มั่นใจว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมสูตรที่ผมลงทั้งห้าสูตรเป็นสูตรที่ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะครับ เรามาดูสูตรแรกกันก่อนท่านผู้ชมใช้หมื่นคูณแปดนะครับ สูตรที่สองใช้สิบล่างบวกหน่วยล่างคูณสามบวกสองนะครับ สูตรที่สามใช้ร้อยบนบวกสิบบนคูณสี่บวกแปดนะครับ สูตรที่สี่ใช้หน่วยบนคูณสามบวกสิบล่างคูณสอง แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ สูตรที่ห้านะ ใช้ร้อยบนบวกสิบล่างคูณสองบวกสามคงที่นะ ก็ ทั้งห้าสูตรนี้ท่านผู้ชมสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ สูตรสี่นี้หลุดสองงวดท่านผู้ชมสูตรห้าหลุดสามงวดแต่ยังไม่เคยหลุดซ้ำนะ สูตรสี่กับสูตรห้าเนี่ย ปกติแล้วผมก็จะถอดออกนะท่านผู้ชมถ้าหลุดถึงสองถึงสามงวดเนี่ยแต่ว่างวดนี้ผมตั้งใจนะท่านผู้ชมตั้งใจที่จะสูตรสี่ผมยังเอาไว้อยู่นะแล้วก็เพิ่มสูตรห้ามาอีกสูตรหนึ่งทั้งๆที่ผิดสามงวดท่านผู้ชม แต่ไม่หลุดซ้ำนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทำไมผมถึงเอาสูตรห้ามาเพิ่มให้นะแล้วก็เพิ่มสูตรสามให้มาใหม่หนึ่งสูตรท่านผู้ชมรวมทั้งหมดเป็นห้าสูตรนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติของทั้งห้าสูตรเลยท่านผู้ชมนะครับ ค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สามยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ สูตรสี่สูตรห้าสูตรสี่สูตรสูตรห้านี่หลุด หนึ่งงวดละ สองงวดละนะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ สูตรสี่นี่หลุดงวดแรกแล้วท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับเรามาดูงวดล่าสุดนะท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดออก สามเจ็ดนะท่านผู้ชมออกสามเจ็ดนะครับ สูตรแรกนะดับสองผ่านนะครับ สูตรสองดับสามผ่านสูตรสามดับสี่ผ่านสูตรสามนี่ผมเพิ่มให้ใหม่นะสรุปก็คือสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ยี่สิบสามงวดนะสถิติที่เอาตัวอย่างมาให้ชมนะ ทีนี้เรามาดูสูตรสี่กับสูตรห้านี่ท่านผู้ชม สูตรสี่หลุดเป็นงวดที่สองท่านผู้ชม ส่วนสูตรที่ห้าก็หลุดเหมือนกัน สูตรนี้ผมเป็นสูตรเก่าเรานะที่ผมถอดออกไปพักไว้แล้วผมก็เอากลับมา มาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะสูตรนี้สูตรเดิมนะครับ ก็หลุด สูตรที่ถอดออกไปนั้นดับสี่นะท่านผู้ชมนะมันไปชนกับเด่นผมก็เลยพักไว้ก่อน ก็เลยเปลี่ยนสูตรนี้มาแทนแต่มันก็ผิดเจ็ดเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ผิดเจ็ดเหมือนกันนะสรุปก็คือ ผมยังใช้สูตรที่ผิดทั้งสองสูตรอยู่นะท่านผู้ชมนะแต่เป็นสูตรใหม่สูตรเอามาแทนหนึ่งสูตรอันนี้สูตรเก่านะงวดก่อนนะครับ แล้วก็สูตรใหม่ที่ยังไม่หลุดอีกหนึ่งสูตรนะเป็นทั้งหมดห้าสูตรเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม หลุดสองสูตรท่านผู้ชมสูตรสี่กับสูตรห้าหลุดนะแต่ผมก็เชื่อว่าไม่หลุดซ้ำนะเรามาคำนวณกันทั้งห้าสูตรเลยท่านผู้ชมครับ ก็ สูตรแรกท่านผู้ชมหมื่นคูณแปดนะ หมื่นก็คือศูนย์ท่านผู้ชม ก็คือใช้ศูนย์นะท่านผู้ชม ศูนย์คูณกับแปดนะครับ ศูนย์แปดก็ได้ศูนย์นะครับสูตรแรกดับศูนย์นะ สูตรที่สองท่านผู้ชมสิบล่าง สิบล่างก็คือสามนะครับ สามบวกหน่วยล่างคูณสามหน่วยล่างก็คือเจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสองคงที่ หนึ่งบวกสองได้สามไอ้นี้ก็ได้สามนะครับ สามบวกสามได้หกสูตรสองดับ ดับหกท่านผู้ชม สูตรสองดับหกนะครับ สูตรสามใช้ร้อยบนร้อยบนก็คือหกนะ สิบบนคูณสี่ สิบบนก็คือหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับ บวกแปดคงที่นะครับ แปดบวกสี่ก็ได้สองอันนี้ก็ได้หกนะ หกบวกสองได้แปดท่านผู้ชม สูตรสามดับแปดนะ เรามาดูสูตรสี่กันนะครับ สูตรสี่หน่วยบนคูณสามท่านผู้ชมหน่วยบนก็คือสองนะสาม สองเป็นหก สาม สองเป็นหกนะครับ สิบล่างคูณสอง สิบล่างก็คือสาม สาม สองก็เป็นหก บวกหนึ่งคงที่นะครับ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะอันนี้ได้หกนะหกบวกเจ็ดก็ได้สามท่านผู้ชม สูตรที่สี่ดับสาม ทีนี้เรามาดูสูตรที่ห้าท่านผู้ชมร้อยบน ร้อยบนก็คือหก บวกสิบล่างคูณสอง สิบล่างก็คือสาม สาม สองเป็นหก แล้วก็บวกสามคงที่นะครับ หกบวกสามก็ได้เก้า อันนี้ก็ได้หก เก้าบวกหกก็ได้ห้าท่านผู้ชม <coughs> ท่านผู้ชมครับดับสิบล่างทั้งห้าสูตรนะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกนะดับศูนย์สูตรสองดับหก สูตรสามดับแปดสูตรสี่ดับสามสูตรห้าดับห้าท่านผู้ชม ทั้งสามสูตรนะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่ดับศูนย์ หก แปดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะศูนย์ หก แปดนี่สามสูตรนี้ยังไม่หลุด ส่วนสูตรสี่สูตรห้าเนี่ยครับสูตรสี่หลุดสองงวดสูตรห้าหลุดสามงวดและงวดล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมหลุดทั้งสองสูตรเลยสูตรสี่กับสูตรห้าเนี่ย หลุดแล้วไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับดับสามกับห้าท่านผู้ชม ดับหน่วยงวดนี้สามกับห้าสูตรที่หลุดแล้วนะไม่น่าจะหลุดซ้ำท่านผู้ชม เหตุผลที่ผมเอาสูตรที่ห้ามาลงให้ท่านผู้ชมเพราะว่า มันคำนวณแล้วนะหลักหน่วยอีกหลายสูตรเนี่ย มันค่อนข้างตรงกันนะท่านผู้ชมนะผมก็มั่นใจว่า ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะสถิติของเขาก็ไม่หลุดซ้ำอยู่แล้วนะไอ้นี่ก็เป็นสูตรเดิมของเราก็หลุดแล้วก็ไม่น่าหลุดซ้ำก็คือสามกับห้า สามกับห้าดับหน่วยล่างผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ ไม่ชอบสูตรแบบนี้นะหลุดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมกลัวมันจะหลุดซ้ำเนี่ย ท่านไม่ต้องใช้นะท่านผู้ชมนะ สองสูตรนี้ไม่ต้องใช้นะท่านใช้แค่สามสูตรนะท่านผู้ชมเพราะว่ายังไม่หลุดนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่ยังไม่หลุดนะ ท่านผู้ชมเลือกใช้เฉพาะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเท่านั้นก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับหนึ่ง สอง สามเนี่ย ศูนย์ หก แปดดับศูนย์ หก แปดนะถ้าท่านใดไม่ชอบสูตรที่มันผิดแล้วนะไม่ไม่ผิดซ้ำหรือกลัวมันจะผิดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยสูตรที่หลุดนะนะท่านก็เลือกใช้แค่สามสูตรส่วนท่านใดที่ชอบ สูตรที่หลุดแล้วไม่น่าจะหลุดซ้ำนะก็ นำไปใช้ได้ทั้งสองสูตรนะครับ ดับสามกับห้าส่วนผมงวดนี้ผมจะใช้ทั้งทั้งห้าสูตรนะดับหน่วยล่างนะดับศูนย์ สาม ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า หก แปดผมจะใช้ทั้งห้าสูตรดับหน่วยล่างงวดนี้ท่านผู้ชมและผมมั่นใจว่าทั้งห้าสูตรดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ก็นี่ก็เป็นดับหน่วยล่างห้าสูตรท่านผู้ชมถ้าทั้งห้าสูตรมันไปชนกับเด่นหน่วยล่างท่านก็ให้เลือกเด่นของท่านนะท่านผู้ชมนะสูตรดับของผมเนี่ยมันอาจจะไปชนเด่นของท่านนะ เพราะเพราะฉะนั้นก็ให้เลือกเด่นท่านนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเอาตามผมทั้งหมดนะท่านผู้ชมอย่างท่านใดที่ชอบสูตรที่ยังไม่หลุดก็ให้ใช้แค่สามสูตรนี้เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดก็เป็นดับหน่วยล่างห้าสูตรท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปหน้าก็ ผมจะมาสรุปล่างแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ งวดนี้ก็ ไม่ยาวท่านผู้ชม แค่ ทั้งหมดก็ประมาณสักห้าคลิปแค่นั้นเองคลิปที่หกผมก็จะสรุปเลยนะเพราะว่าข้อมูลมันก็ ค่อนข้างที่จะ ผมบอกเลยว่าไปในทิศทางเดียวกันท่านผู้ชมเหลือแค่ดับล่างนี่ดับล่างนี่ผมไม่ได้เอาสูตรมาลงให้นะแต่ว่าผมจะเอาผลการคำนวณดับล่าง ซึ่งงวดนี้นี่ ไม่ต่ำกว่าสี่สูตรแหละท่านผู้ชมนะผมก็มั่นใจว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จำนวนชุดก็งวดนี้ค่อนข้างชัดท่านผู้ชม มีไม่กี่ชุดเองนะ น้อยท่านผู้ชม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าสำหรับสรุปล่างท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ